หนึ่งในเรื่องราวที่ว่ากันว่ามันลึกลับไม่แพ้กันกับเรื่องราวในอวกาศหรือใต้สมุทรกันเลยนะครับ มันก็คือเรื่องราวใต้ผืนแผ่นดินที่เราได้เหยียบกันอยู่เนี่ยแหละ เพราะว่ากันว่ามันเป็นสถานที่ที่มนุษย์เราเนี่ยค่อนข้างจะมีความรู้เกี่ยวกับมันแบบได้น้อยมากนะครับผม เพราะแบบไอการจะลงไปสำรวจใต้ดินเนี่ยเราก็คงจะจินตนาการได้ใช่ไหมว่ามันน่าจะยากกว่าการลงไปสำรวจใต้น้ำกันขนาดไหนนะครับผม คือมันยากขนาดที่ว่านักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยจะเรียกว่าใต้พื้นดินของโลกเราอ่ะมันเป็นอิเซไกหรือว่าโลกต่างดาวอีกมิติหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม เนื่องจากบางทีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกันไอสิ่งมีชีวิตที่เขาได้ไปเจอมาใต้ดินเหล่านั้นเนี่ยมันถึงสามารถใช้ชีวิตในสภาพที่ไร้ออกซิเจนได้นะครับ หรือว่าทำไมบางตัวเนี่ยก็ถึงมีอายุปาไปกว่า 1,000 ปีกันเลยนะครับผมคือแบบใช้ชีวิตยาวนานก่อนยุคสุโขทัยกันอีกอ่ะหรือไม่ทำไมบางตัวถึงได้โหดสลัดขนาดที่ว่ากัมมันตภาพรังสีอะไรเนี่ยไม่สามารถทำมันได้แล้วมันยังกินกัมมันตภาพรังสีได้อีกเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ที่แอดเนี่ยจะค่อยๆพาเพื่อนๆเจาะลงไปใต้โลกของเราทีละชั้นทีละชั้นเพื่อไปดูความแปลกอยู่ด้านล่างกันนั่นเองนะครับผมโดยชั้นแรกที่เราจะกล่าวถึงกันเลยนะครับมันก็คือชั้นของผืนดินที่มันลึกไม่เกิน4เมตรนะหรือว่าชั้นที่เราสามารถขุดลงไปได้เนี่ยแหละนะครับผมที่ลักษณะของชั้นนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายๆกับสภาพบนโลกเราเลยนะครับก็คือมีทั้งอากาศออกซิเจนความชื้นแล้วก็น้ำเนี่ยอยู่พอควรนะครับมันก็เลยได้ทำให้สภาพของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างใต้นี้เนี่ยก็ไม่ค่อยน่าจะแตกต่างจากที่เราพอจะจินตนาการภาพออกสักเท่าไหร่หรอกนะก็อย่างเช่นพวกตัวตุ่นไส้เดือนแมงมุมกบเขียดอะไรเวลาที่พวกมันขุดดินลงไปจำศีลนะอ๋อนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกเชื้อเห็ดเชื้อราอีกนะครับผมที่เขาว่ากันว่าไอ้พวกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนโลกเรามากนะครับผมให้โลกเราเนี่ยได้สงบสุขแล้วเราก็มีอาหารอร่อยๆเนี่ยได้กินกันเนื่องจากว่าไอการขับเคลื่อนตัวไม่ว่าจะเป็นของสัตว์หรือว่าพวกเห็ดราอะไรแบบนี้ในการย่อยสลายนะมันก็จะไปทำให้ดินของเรานะครับได้ดีสมบูรณ์จนกระทั่ง เราได้มีกับข้าวกับปลากันมากินเนี่ยแหละแต่เอาเป็นว่าทีนี้เราลองลงไปในชั้นดินที่ลึกกว่าเดิมกันหน่อยดีกว่านั่นก็คือลึกลงไปในระดับที่ต่ำกว่า4เมตรหรือว่าระดับที่มันจะเริ่มเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตธรรมดาบนผืนโลกกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิของสถานที่ตรงนี้มันก็จะเริ่มเย็นลงแล้วก็สภาพการหายใจเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับผมแต่ก็น่าเหลือเชื่อนะว่าข้างใต้นี้เนี่ยมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตซึ่งเราน่าจะสามารถเห็นได้บนผืนโลกเนี่ยมันลงไปอยู่ในนั้นด้วยนะซึ่งสิ่งที่ว่านั้นก็คือสุนัขจิ้งจอกนะครับผม ใช่ครับผมคือแอดก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันสามารถขุดโพรงลงไปยังใต้ดินที่ลึกเนี่ยเพื่อมาทำเป็นที่พักอาศัยของมันได้นะซึ่งส่วนใหญ่การที่มันจะขุดลงไปลึกๆแบบเนี้ยก็เป็นในตอนที่มันอยากจะเลี้ยงลูกอ่อนหรือว่าเป็นห้องสำหรับการทำคลอดอะไรแบบนี้แหละสุนัขจิ้งจอกนะครับเขาก็เลยได้ลงไปหาที่ที่มันห่างไกลจากภัยอันตรายนะโดยส่วนใหญ่สถานที่ที่จิ้งจอกเหล่านี้มันจะขุดนะครับมันก็จะเป็นสถานที่ที่ใกล้กับแหล่งน้ำหรือว่าความอะไรที่มันเย็นๆนั่นเองนะครับมันจะได้แบบสบายยังไงล่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าหากใครสงสัยว่าเอาแล้วน้องหมามันจะมองเห็นหรือมืดขนาดนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าเวลามันลงไปอยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยใช้ประสาทสัมผัสที่เป็นตาหรอกแต่ว่ามันจะใช้พวกประสาทสัมผัสทางด้านกลิ่นกับการฟังเสียงแทนนะครับผมซึ่งเมื่อเราได้ขุดลงไปลึกกว่าชั้นนี้อีกเนี่ยเราก็จะไปพบกับสภาพของภูมิอากาศโลกที่เริ่มเย็นลงแล้วครับคือเย็นลงสักประมาณ 10-15 องศาหรือว่าเป็นอุณหภูมิสวรรค์แบบที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยใฝ่หากันมาเลยนะครับผมซึ่งไอ้ความเย็นในระดับนี้เนี่ยแหละมันก็เป็นคำตอบว่าทำไมเวลาเราขุดน้ำบาดาลปุ๊ดขึ้นมาดื่มกินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าน้ำบาดาลมันเย็นสดชื่นอะไรกันแบบนั้นนะครับมันก็มาจากตรงนี้เนี่ยแหละที่ว่าเนื้อดินเนี่ยมันไม่ได้ไปโดนความอุ่นจากพระอาทิตย์กันแล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเราได้ขุดโลกลงไปให้ลึกกว่าเดิมเพราะว่าสภาพของโลกในตอนนี้คือลึกลงไป50เมตรใต้ดินนะอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอุ่นขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้อยู่นะอย่างเช่นพวกรากของต้นไม้อย่างแคเมลทรอนซึ่งแอนก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าพืชพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพืชที่มักขึ้นอยู่ตามแอฟริกาที่เรามักจะเห็นตามการ์ตูนพวกซิมบ้าฮาคุน่ามาทาท่าอะไรแบบนั้นที่เป็นต้นไม้โดดๆอยู่ตามทุ่งสวรรค์นา นั่นแหละครับมันก็คือต้นเหล่านั้นแหละหวังว่าเพื่อนๆคงจะนึกออกกันนะซึ่งสาเหตุที่มันได้ไปขึ้นอยู่ในทุ่งสวรรค์นาแบบโดดเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะนั่นก็เพราะว่าไอ้พวกต้นไม้เหล่านี้มันจะมีความพิเศษในการสามารถหยั่งรากอะลงไปลึกใต้ดินได้แบบเป็น10 เมตรเลยนะคือที่ยาวที่สุดซึ่งเขาได้ไปพบมาเนี่ยก็ว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบ68 เมตรใต้ดินกันน่ะซึ่งถามว่าแล้วทำไมมันต้องหยั่งลงไปให้ลึกในระดับนี้ด้วยนะครับเขาก็ว่ากันว่าสาเหตุเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากแหล่งน้ำใต้ดินอีกเนี่ยแหละเนื่องด้วยว่าพวกทุ่งสวรรค์หน้าอะไรเหล่านั้นนะครับมันก็จะมีความแห้งแล้งอย่างมากนั่นแหละระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็เลยได้ลงไปอยู่ลึกขึ้นเลยพวกต้นไม้เหล่านี้มันก็สามารถพัฒนาตนเองชอนชัยรากไปจนกระทั่งไปเจอกับน้ำใต้ดินแต่ทีนี้เมื่อเราพูดถึงคำว่าน้ำบาดาลใต้ดินแล้วเนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอะใจถึงเรื่องนี้กันหรือเปล่าว่า การมีน้ำเนี่ยก็เท่ากับว่าการมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ตรงบริเวณนี้เองเนี่ยที่มันมีทั้งน้ำแล้วก็แร่ธาตุอยู่จำนวนมากนะ มันก็ได้มีสิ่งมีชีวิตซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นเนี่ยได้อยู่กันอย่างมากมายนะครับผมที่ถึงแม้ว่าตรงข้างใต้ดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีออกซิเจนก็ตาม แต่ว่าไอ้พวกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยออกซิเจนนะครับในการหายใจแล้ว แต่ว่ามันจะได้ปรับเปลี่ยนวงจรชีวิตของมันโดยการไปสลายพวกสารอินทรีย์หรือว่าแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยมาดูดซึมเข้าร่างกายมันเพื่อดำรงชีวิตกันแทนนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นสิ่งมีชีวิตจำพวกแบคทีเรีย heterotrophics นะครับผมที่ไอ้เจ้าแบคทีเรียกลุ่มเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างอาหารของตัวมันเองได้จากการย่อยพวกซากโปรตีนไขมันหรือว่าน้ำตาลอะไรของพวกซากสัตว์ต่างๆข้างบนนะที่มันได้ถูกย่อยสลายแล้วมันไม่ได้โดนชะล้างลงมาในน้ำเนี่ยให้มันมากองอยู่ตรงแหล่งน้ำบาดาลใต้ดินเนี่ยแหละ แต่ว่าอีก2ตัวที่มันน่าสนใจไปไม่แพ้กับเจ้า heterotrophics นะครับมันก็คือตัวที่มีชื่อว่า Desulfovibrio vulgaris ซึ่งชื่อนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปจำมันหรอกนะครับจำเป็นว่าแค่หน้าตาของมันก็พอครับที่หน้าตาของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบคทีเรียไส้เดือนตัวเรียวๆยาวๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็ให้ดูภาพที่แอดแปะเอามาให้กันแล้วกันนะครับนั่นแหละเพื่อนๆเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับตัวอะไรมันก็คล้ายๆกับไส้เดือนใช่ไหมเอาเป็นว่าแอดขอเรียกว่าแบคทีเรียไส้เดือนก็แล้วกันนะซึ่งความน่าสนใจของเจ้าแบคทีเรียไส้เดือนตัวนี้นะก็คือมันจะเป็นแบคทีเรียที่นอกจากจะสามารถเติบโตในสภาพที่ ไม่มีออกซิเจนกันได้แล้วนะครับผมเอาจริงๆออกซิเจนเนี่ยมันอาจจะเป็นพิษต่อแบคทีเรียพวกนี้ด้วยนะนั่นแหละครับมันก็เลยจำเป็นต้องย้ายตัวของมันลงไปอยู่ในที่ที่ลึกจนกระทั่งออกซิเจนต่ำนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากใต้ดินแล้วเนี่ยพวกแบคทีเรียเหล่านี้นะครับก็ยังสามารถพบได้ยังพื้นใต้ทะเลลึก หรือว่าบ่อน้ำมันกันอีกนะครับผมแล้วทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้ามันไม่มีออกซิเจนแบบนี้เนี่ยเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันจะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างไรใช่ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียที่มีหน้าตาคล้ายกับน้องไส้เดือนตัวนี้นะมันก็จะหายใจโดยการสูดเอาซัลเฟตเข้าไปนะครับเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตแทนก่อนจะแปลงเป็นสารอะไรอื่นเนี่ยปล่อยมาบำรุงดินกันต่อนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งที่มันอาจจะมีความสำคัญต่อมนุษยชาติเราในอนาคตได้อย่างมากนะครับก็คือเจ้าแบคทีเรีย Deinococcus radiodurans นะครับผมที่ไอความสามารถของเจ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเอาจริงๆก็ได้ถูกแฝงมาอยู่ในชื่อของมันแล้วนะครับที่เป็นพยางค์ท้ายซึ่งอ่านว่า radiodurans นะครับผมทายออกไหมว่ามันคืออะไร TikTok TikTok ก็คือคำว่า radio นะครับมันก็มาจากคำว่าคลื่นหรือว่าพวกกัมมันตภาพรังสีนั่นเองนะครับผมส่วนคำว่า durance เนี่ยมันก็จะเหมือนกับคำว่า enduring หรือคำว่าทนทานอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งเอามารวมๆตัวกันนะครับก็จะหมายความว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้มันจะมีความสามารถในการทนทานต่อพวกกัมมันตภาพรังสีได้นะครับผม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามเอาไอ้แบคทีเรียตัวนี้มาเริ่มวิจัยเหมือนกันนะว่ามันจะมีคุณสมบัติในการมาทำลายหรือว่าย่อยสลายกัมมันตภาพรังสีที่ปกติแล้วว่ากันว่าต้องปล่อยให้มันแบบ ค่อยๆสลายไปเองตามครึ่งชีวิตของมันนะครับผมคือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถนำเอาแบคทีเรียตัวนี้มาพัฒนาจนกระทั่งมันสามารถไปดูดตะกอนโลหะหนักดูดสารประหลอดอะไรที่น่าจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์มาได้นะครับคือใครจะไปคิดใช่ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตที่มันได้อยู่ใต้โลกแบบนี้พวกมันก็อาจจะสามารถช่วยมนุษยชาติของเรากันได้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเราเริ่มเจาะโลกลงไปในชั้นที่มันลึกกว่าเดิมดีกว่านั่นก็คือลึกลงไปในระดับ 500 เมตรกันนะครับที่ณตรงชั้นนี้เนี่ยเราก็จะได้พบกับอุณหภูมิซึ่งเริ่มไม่เป็นมิตรต่อมนุษยชาติแล้วนะครับคืออุณหภูมิมันจะเริ่มสูงขึ้นอีกจากเดิมสักประมาณ 5-10 องศาจากค่าอุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นโลกนะนั่นก็คือ 20-25 องศานะครับแต่ที่ว่ามันได้น่ากลัวมากกว่าของตรงบริเวณนี้ก็คือเรื่องราวของความดันใต้ดินครับผมที่เขาว่ากันว่าถ้าหากใครได้ไปอยู่ยังใต้ดินตรงนี้ที่มีระดับความลึกมากกว่า 500 เมตรนะเราจะต้องเจอสภาพความดันที่แบบ อยู่ในระดับมากไปถึงพื้นผิวของดาวศุกร์กันเลยอ่ะคือเป็นความดันประมาณ 23 เมกะพาสคาลนะครับหรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือให้เพื่อนๆลองนึกว่ามันมีตู้เย็นขนาดใหญ่2บานประตู มาวางกดทับอยู่บนหัวเราประมาณแบบ9ตู้ซ้อนๆกันนะครับผมนั่นแหละมันก็จะเป็นความหนักอะไรขนาดนั้นนะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับคือถึงแม้ว่าสภาพรอบข้างเนี่ยมันจะมีบรรยากาศอะไรที่โหดสลัดขนาดไหนไอ้ตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ยังได้ไปค้นพบกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆซึ่งมันได้อาศัยอยู่ด้วยนะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้ตัวที่มันมีชื่อว่า Extremophile หรือแอดจะขอตั้งชื่อมันว่าเป็น หนอนตะขาบหัวจูกันแล้วกันนะครับเพราะแบบเพื่อนๆดูหน้าตามันจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แบบ อ้วนๆป้อมๆเรียวๆแล้วยังเหี่ยวๆย่นๆอีกอะมีหัวเหมือนกับนั่นเหมือนตรงนั้นเลยอะครับผมแล้วมันก็ยังมีขาแบบดุกดิกดุกดิกงอกออกมาประมาณ 7-8 ขาด้วยนะครับผมทำให้มันดูมีลักษณะคล้ายๆกับ กึ่งตะขาบกึ่งฮะชู่ยังไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะดูแปลกๆแล้วก็จังไรไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าคุณสมบัติของเจ้าหนอนจูเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเพราะว่าจากชื่อนำหน้าของมันที่มีคำว่า extreme แปะด้วยอยู่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะสามารถบ่งบอกเราได้ใช่ไหมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่ทรหดกันขนาดไหนนะครับผมคืออย่าว่าแต่เรื่องแรงดันที่มันไม่ได้กดทับลงตัวมันเป็นมหาศาลแล้วมันยังทนอยู่ได้เลยนะ แต่ว่ากันว่ามันเคยมีนักวิทยาศาสตร์ เขาได้ส่งหนอนจูตัวพวกนี้นะครับได้ขึ้นไปในอวกาศแล้วก็ไปดูซิว่ามันสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพที่แบบเป็นอวกาศซึ่งต่างกับบนโลกอย่างสิ้นเชิงได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ปรากฏว่ามหัศจรรย์มากครับผมนอกจากที่หนอนจูเหล่านี้มันจะอยู่บนที่ลึกๆได้แล้วใช่ไหมในอวกาศเนี่ยมันก็ยังแบบใช้ชีวิตอยู่ได้ชิวๆจนกระทั่งยานอวกาศกลับมายังบนโลกเนี่ยมันก็ยังหลั่นล้าของมันได้อยู่นะครับผมและนอกจากเจ้าหนอนจูตัวนี้เองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ยังได้มีการไปค้นพบกับไส้เดือนฝอยขนาดเล็กครับผมที่มันก็จะดำรงชีวิตในการหากินโดยกินพวกไอ้แบคทีเรียต่างๆเนี่ยเป็นอาหารอยู่ตรงนี้กันด้วยคือมันเริ่มจะมีการแบบล่าสัตว์กันเป็นอาหารแล้วนะแต่เป็นอาหารในระดับที่เป็น skill ของแบคทีเรียกันนะครับผมแต่ว่าไอ้เนื้อที่ในตรงนี้ที่เราคิดว่าสภาพบรรยากาศของมันน่าจะเป็นนรกกันแล้วเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเพียงแค่ปฐมบทของความสยองใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปอีกชั้นนะครับซึ่งนั่นก็คือความลึกในระดับ 1,000 เมตรใต้ดินนั่นเองหรือถ้าจะเปรียบเทียบก็คือไอ้ชั้นนี้เนี่ยมันได้เจาะลึกลงมากว่าความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟาหรือว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้ที่อยู่ที่ดูไบกันได้แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่มันอยู่ลึกลงมาขนาดนี้เนี่ยแหละปริมาณออกซิเจนที่อยู่ใต้เนื้อดินตรงนี้นะมันก็จะมีระดับต่ำกันแบบเราไม่สามารถหายใจได้แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็เช่นเคยครับผมคือมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตมากต่อให้สภาพอากาศทรหดอะไรมันจะมีขนาดไหนนะตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถดัดแปลงรูปร่างของมันหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ของมันเนี่ยให้มาอาศัยอยู่ณตรงนี้ได้คือแอดจะขอเรียกเจ้าตัวนี้ว่า เจ้าหนอนลูกโป่งก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกโป่งที่ได้ถูกมัดเชือกมีหางยาวๆรีๆอยู่นะครับผมแต่ถ้าว่าไอตัวหัวของลูกโป่งแทนที่มันจะเป็นกลมๆใช่ไหมมันก็กับยาวๆรีๆเหมือนกับเม็ดยาแคปซูลนะครับผมคืออันนี้เนี่ยแอดพยายามพูดจาไม่ให้มันดูได้จังไรกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆหน้าตาของเจ้าตัวนี้มันคล้ายๆกับแบบ อสุจิกันเหลือเกินนะคือมันเป็นตัวอะไรหัวกลมๆที่มันมีหางนะครับผมโดยชื่อของมันเนี่ยก็มีนามว่า Thermodesulfovibrio นะครับซึ่งโดยความที่ชื่อของมันมีคำว่า thermo นำหน้าเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเดาออกใช่ไหมครับว่าความสามารถของมันคืออะไรครับผม มันก็คือความสามารถในการต้านทานต่ออุณหภูมิอย่างมากเหลือเชื่อนะเนื่องจากว่าอุณหภูมิของใต้โลกตรงนี้นะก็ว่ากันว่ามันจะมีความร้อนขึ้นมาอย่างมากเลยเนื่องจากว่าไอ้แก่นของโลกที่มันก็กำลังร้อนกันอยู่ใช่ไหมครับผมแต่ว่าเจ้าไอ้แบคทีเรียหน้าตาเหมือนอสุจิตัวประหลาดเนี่ยมันจะสามารถทนอุณหภูมิไปได้มากถึง 50-80 องศาเซลเซียสกันเลยนะครับผมและขนาดของตัวมันเนี่ยก็ยังมีขนาดที่เล็กมากด้วยคือว่ากันว่าเล็กไปประมาณ 20,000 เท่าของมดนะคือน้อยกว่ามด 20,000 เท่านะครับผมแต่ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กขนาดนี้นะเราก็อย่าไปดูถูกมันนะเพราะว่ามันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไวมากจนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขายังต้องตกใจกันเลย แต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเราลองลงไปให้ลึกกว่าเดิมแบบมากๆกันหน่อยดีไหมครับคือลึกกันไปในระดับสัก4กิโลเมตรใต้พื้นดินกันเลยที่ความน่ากลัวของพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือ มันจะเป็นเนื้อที่ที่แบบนอกจากจะมีความดันอยู่ใต้ดินได้มากเท่ากับระดับ Mariana Trench หรือว่าร่องน้ำที่ว่ากันว่าลึกที่สุดของโลกเราแล้วนะก็คือแบบไอ้ต่ำกว่าไอ้ตรงที่เรือดำน้ำไททันน่ะมันได้ลงไประเบิดบุ้มกันอีกนะครับอุณหภูมิของเนื้อที่ใต้โลกตรงนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันยังได้สูงไปถึง120องศาเซลเซียสด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีน้ำอยู่นะคือเพื่อนๆงงไหมว่าเอ้าแล้วทำไมอุณหภูมิมันมากกว่า100องศาเซลเซียสซึ่งปกติเนี่ยน้ำมันควรจะระเหยไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่นะครับผมนั่นก็เพราะว่าไอ้ปัจจัยในการจะระเหยของน้ำนะครับมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่อุณหภูมิเนี่ยจะต้องสูงไปถึง100องศาอย่างเดียวยังไงแหละแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งปัจจัยที่มันเป็นตัวกำหนดด้วยนั่นก็คือพวกแรงดันหรือความกดอากาศต่างๆที่มันได้อยู่บริเวณใกล้เคียงนั่นเองนะครับผมก็คือเขามีคนเนี่ยเคยเอาน้ำขึ้นไปต้มบนยอดภูเขาสูงๆที่มันมีความกดอากาศต่ำนะแล้วก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันระเหยไปในตอนที่แบบอุณหภูมิได้อยู่แค่80องศาเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าไอ้ตรงข้างบนเขาเนี่ยมันจะมีความดันที่แบบเบาบางมากนะครับแต่ว่ากลับกันครับพอลึกลงไปใต้โลกพอความดันอะไรมันได้เยอะมากขึ้นเนี่ยมันก็ได้ทำให้จุดเดือดหรือว่าจุดที่น้ำจะระเหยเป็นไอเนี่ยมันก็ได้มีสูงขึ้นนะครับผมดังนั้นเองถึงแม้ว่าสภาพใต้โลกตรงนี้เนี่ยจะมีระดับอุณหภูมิที่มากไปถึง120องศานะครับแต่ทว่ามันก็มีแรงดันเยอะมากจนทำให้น้ำเนี่ยก็ยังคงสภาพเป็นของเหลวได้อยู่นะหวังว่าเพื่อนๆคงพอจะเข้าใจกันนะครับผมแต่ถ้าว่านอกจากเรื่องราวของความร้อนที่มันได้น่ากลัวอยู่ตรงบริเวณชั้นดินเนี่ยแล้วนะ เขาก็มองว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของสภาพกัมมันตภาพรังสีที่มันอยู่ข้างใต้นี้เองที่ว่ากันว่ามันจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์เลยนะครับผมซึ่งถามว่าไอ้กัมมันตภาพรังสีพวกเนี้ยมันไปได้แต่ใดมานะครับเขาก็มีทฤษฎีครับว่ามันได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ช่วงโลกเราเนี่ยได้เพิ่งก่อตัวขึ้นมามีสภาพเป็นแบบดินร้อนๆระเบิดตุ้มต้ามอะไรคือมีกัมมันตภาพรังสีอยู่ข้างในนั้นเนี่ยแบบเยอะแยะกันเลยนะครับและไอ้สิ่งที่มันได้ถูกกักอยู่ยังใต้โลกนี่แหละมันก็ได้ส่งผลกระจายขึ้นไปปนเปื้อนอยู่ตามชั้นหินชั้นดินลึกๆของโลกกันอีกเพียบเลยนะครับจนทำให้สภาพใต้ดินของโลกในตรงนี้เนี่ยก็มีคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับนรกกันเลยทีเดียวนะเนื่องจากว่านอกจากที่มันจะร้อนมีความดันอะไรเยอะเนี่ยมันยังมีกัมมันตภาพรังสีทำให้เป็นสภาพที่แบบคนลงไปอยู่เนี่ยคือตายกับตายเท่านั้นนะครับผมซึ่งถามว่าแล้วแบบนี้มันจะมีตัวอะไรลงไปอยู่ข้างล่างนั้นได้ไหมนะครับเราก็ต้องตอบว่าก็ยังมีครับผม เพราะว่าเนื้อที่ตรงใต้ดินที่มันดูเหมือนจะเป็นหินแข็งๆหินแน่นๆแบบนี้นะมันก็จะมีรูโพรงอากาศนะอยู่อย่างเพียบเลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะก็ให้นึกถึงภาพพวกหินภูเขาไฟหินทรายอะไรแบบนี้ที่มันก็จะมีรูใช่ไหมแต่มันจะเป็นรูแบบที่เล็กกันมากนะครับผมซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้รูเล็กๆเหล่านั้นแหละมันก็เหมือนเป็นแหล่งหลบซ่อนหรือแหล่งกกดานที่ดีเลยของพวกเราแบคทีเรียนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นเองไอ้โพรงเหล่านี้ที่มันจะเป็นที่หลบตัวแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะครับ ให้พวกแบคทีเรียใต้ดินเหล่านี้เขาสามารถดำรงชีวิตอาศัยอยู่ต่อไปได้ด้วยนะ Amazing ใต้โลกมาก โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่อย่างลึกขนาดนี้ได้นะครับเขาก็มีการตั้งทฤษฎีว่ามันน่าจะเป็นเจ้า Desulforudis audoxviator หรือว่าแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีการลงความเห็นกันว่ามันน่าจะสามารถอาศัยอยู่ได้ในระบบนิเวศที่แบบเหมือนกับจะแยกตัวออกจากโลกเบื้องบนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะก็คือแบบเหมือนอยู่ต่างดาวเลยนั่นแหละซึ่งหน้าตาของไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวอะมีบาตัวยาวๆตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่เขาเนี่ยก็ได้เคยมีการค้นพบมันครั้งแรกณเหมืองทองแห่งหนึ่งอย่างแอฟริกานะครับในจุดที่มันลึกลงไปใต้โลกกว่า 2.8 กิโลเมตรกันเลยนะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้าสิ่งพวกนี้มันก็ยังสามารถอาศัยอยู่ใต้ดินกันได้นะเนื่องจากว่าลักษณะในการใช้ชีวิตของพวกมันเนี่ยนะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยแสงหรือว่าพึ่งพาสารอินทรีย์อะไรบนพื้นผิวโลกเลยนะก็เลยทำให้มันไม่จำเป็นจะต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับบนพื้นโลกเลยเนี่ยแหละและนักวิทยาศาสตร์บางคนนะก็บอกว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ต้องสามารถไปอยู่บนพื้นโลกนะแต่ว่ามันยังสามารถไปอยู่ได้ถึงบนดวงอังคารหรือว่าบนดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสเนี่ยมันก็สามารถอยู่ได้คือมันเจ๋งไปขนาดนั้นเลยนะและที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันสามารถมีอายุที่ยืนยาวไปได้ด้วยคืออาจจะยืนยาวไปถึงมากกว่า 1,000 ปีเลยก็ว่าได้นะคือเยอะมากกว่าก่อนที่กรุงสุโขทัยจะ develop มาเป็นกรุงเทพมหานครอีกนะครับผม แล้วทีนี้ถามว่าแล้วทำไมมันถึงสามารถใช้ชีวิตได้อยู่อย่างยาวนานกันแบบนั้นล่ะซึ่งคำตอบนะครับมันก็อาจจะมาจาก 1 เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยมันก็มีสภาพในการแบ่งตัวเองอะช้ามากนะครับก็คือปกติเวลาคนเราจะเจริญเติบโตอะไรมาใช่ไหมมันก็จะมีพวกเซลล์ DNA อะไรในร่างกายเราเนี่ยได้แบ่งตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนกระทั่งเราสามารถขยายตัวได้จากแค่เป็นอสุจิตัวน้อยๆนะกลายมาเป็นผู้คนผู้ใหญ่เต็มตัวนะครับผมซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้กรรมวิธีเนี่ยของเจ้าแบคทีเรียตัวเนี้ยบางทีนะมันจำเป็นต้องใช้เวลาถึงแบบ100 ปีกันเลยกว่าที่มันจะเริ่มแบบ แบ่งเซลล์ขึ้นมาได้แบบหนึ่งปุ๊ดแค่นั้นนะครับผม นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีอัตราในการเมตาบอลิซึมหรือว่าการย่อยอาหารที่แบบต่ำหรือว่าช้ามากด้วย คือถ้าจะเปรียบเทียบก็คือสมมุติว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวเนี้ยมันเพิ่งกินอาหารเช้าไปในตอนที่เราเพิ่งเกิดมานะครับผม ไอตอนเนี้ยที่เราได้โตๆกันอยู่แล้วมานั่งฟัง YouTube กันเนี่ย เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยมันยังย่อยอาหารเช้าของมันไม่เสร็จกันเลยนะครับผม ซึ่งนั่นแหละด้วยการใช้ชีวิตแบบ slow life ของพวกมันแบบนี้เองนะ เขาก็เลยว่ากันว่ามันเป็นเคล็ดลับในการที่ให้เจ้าสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันสามารถอยู่เป็นปูชนียะแบคทีเรียกันได้อย่างยาวนานนะครับผม และนอกจากนั้นเองถ้าหากมีช่วงเวลาไหนที่เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มมีอันตรายแล้วหรือว่าสภาพในการหาอาหารของมันเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับผมมันก็จะสามารถจำศีลได้แบบหลับเป็นทีหลายร้อยปีเลย รอจนสภาพที่แบบเหมาะสมกับการที่มันจะกลับมามีชีวิตใหม่อะมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ใหม่ได้ หรือบางทีถ้าหากมันรู้มันจำเป็นจะต้องตายนะเจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีแบบอาจจะเรียกว่าอะไรเดียวระเบิดตัวมันเองนะครับให้แบบเซลล์ที่ตายมันได้กระจัดกระจายไปเสร็จแล้วเซลล์ที่พอจะมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะไปกลืนเอาเซลล์ที่ตายอ่ะเข้ามาต่อแล้วก็มาแบบชุบชีวิตตัวมันอีกทีเป็นกระบวนการที่แปลกประหลาดกันมากนะครับผมแต่นั่นแหละมันก็คือเคล็ดลับในการที่ทำให้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ยาวนานหรือจะเรียกว่ามันเป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่นี้เนี่ยเพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าแล้วถ้าหากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินมันยังได้แปลกประหลาดกันขนาดนี้แล้วใต้สมุทรอ่ะมันจะเป็นขนาดไหนคือเราเคยสังเกตไหมว่าไอ้ใต้น้ำพอเรายิ่งดำลึกลงไปลึกลงไปเนี่ยนะหน้าตาของสัตว์ใต้น้ำเนี่ยมันก็จะเริ่มน่าเกลียดขึ้นนะครับคือสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นถ้าสงสัยเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปฟังได้ในลิงก์ด้านล่างที่ได้แปะเอาไว้ให้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย